You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
สวัสดีครับพบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage Fit Money TFEX นะครับ เติม TFEX เข้ามาอีกนิดนึง เอาละครับ วันนี้พี่แดงจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนักลงทุน วี ไอ ทำอย่างไรเมื่อตลาดขาลง ตัวพี่แดงเองก็ไม่ได้เป็นนักลงทุน วี ไอ แต่อย่างใดนะครับ พี่แดงเป็นสายเทคนิค ค่อนข้างที่จะเทคนิคล้วนๆด้วยซ้ำเนื่องจากว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสดูเรื่องงบการเงินหรือวิเคราะห์บริษัทอะไรต่างๆแบบนั้นเลย อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ อาจจะไม่ไม่ถูกใจหลายๆท่านเหมือนกันที่เป็นแนวสายลงทุน เนื่องจากพี่แดงมองว่ากราฟเนี่ยจะแสดงออกในทุกๆเรื่องของหุ้นตัวนั้นแล้ว หากว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยมันจะมีแนวโน้มที่ดีเนี่ยมันก็จะมีคนรู้วงใน มันก็จะมีการเก็บหุ้น มันก็จะมีค่อยๆทยอยซื้อสะสม ซึ่งตรงนี้มันจะออกมาในรูปแบบของกราฟ หรือแม้กระทั่งเจ้ามือหรือเจ้าของหุ้นเนี่ยอยากจะขายหุ้นเขาก็ทยอยขายออกมา มันก็จะแสดงออกมาที่กราฟอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่แดงจะรู้สึกว่าการดูกราฟเนี่ยมันไม่กินเวลาเราในเรื่องของการวิเคราะห์บริษัทที่เราจะลงทุนตรงนั้นมากจนเกินไป แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสเนี่ยพี่แดงก็อยากแนะนำว่านักลงทุนหรือเทรดเดอร์แต่ละท่านเนี่ยก็ควรจะเอา ห้าสิบหกขีดหนึ่ง หรือเอารายงาน fact sheet สรุปประจำปีของแต่ละบริษัทที่เราลงทุนเนี่ยมาลองศึกษาอ่านดู เพราะว่าการที่เราอ่านข้อมูลแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเปิดโลกว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าในอนาคตเนี่ยเราอยากจะทำธุรกิจที่มันเกี่ยวกับหุ้นที่เราลงเนี่ยอนาคตมันจะมีโอกาสมีอุปสรรคมีจุดด้อยจุดเด่นที่เราจะไปแข่งขันกับเพื่อนร่วมอาชีพของเราได้ไหม อย่าละเลยครับ ต่อให้เป็นสายเทรดเดอร์ที่เป็นกราฟเทคนิคแบบ pure ๆเนี่ยพี่แดงก็ยังแนะนำว่าเราก็ยังควรอ่านอยู่ดี โดยส่วนตัวพี่แดงเองก็ชอบอ่านแนวหนังสือธุรกิจ หรือว่าอ่าน fact sheet อ่านเพจลงทุนแมนอย่างเงี้ยเป็นต้น มันได้ข้อมูลมันได้ประโยชน์ในการที่ทำให้เรามองธุรกิจรอบตัวได้เป็นอย่างดี เอาละเข้าเรื่องกันดีกว่า พี่แดงเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่านักลงทุน วี ไอ หรือสาย วี ไอ วิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเวลาที่เขาวิเคราะห์ออกมาแล้วว่ามูลค่าของหุ้นเนี่ยมันลงมาถึงจุดที่สมควรแก่การเข้าซื้อแล้วเนี่ยพี่แดงก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะนักลงทุน วี ไอ เนี่ยเรียกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็ต้องรู้จักกราฟเทคนิค เพียงแต่เขาอาจจะมีมุมมองว่ากราฟเทคนิคจะเอาไว้ในจังหวะที่เราจะเข้าซื้อเท่านั้นแต่เวลาที่จะเลือกหุ้นเนี่ยเขาจะเลือกจากงบการเงินเลือกจากผลกำไรขาดทุนต่างๆ แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เป็นในเรื่องของสายเทคนิคเลยนะ พี่แดงเชื่อว่านักลงทุน วี ไอ แทบจะทุกท่านรู้จักกราฟเทคนิคแน่นอน เพราะฉะนั้นการที่เขาจะลงทุนเนี่ยเขาก็ต้องได้จังหวะที่ดี แต่ถ้าสมมุติว่ากราฟมันขึ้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 น มันไม่มีขึ้นตลอดถูกไหม มันก็ต้องมีพักตัว มันต้องมีเหวี่ยงลงบางทีมีการเปลี่ยนเทรนด์ ถามว่านักลงทุนพวกนั้นเนี่ยเขาจะรออย่างเดียวหรือเปล่าครับ พี่แดงเชื่อว่าเทรดเดอร์หรือนักลงทุนน้องใหม่หลายๆท่านเนี่ยคิดว่าการซื้อหุ้นเนี่ยมันมีได้แค่ขาขึ้นขาเดียว ถ้าเวลาหุ้นลงเนี่ยได้แต่นั่งมองนั่งตบยุงแบบนี้ก็ไม่ใช่ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยการลงทุนในตลาดหุ้นมันทำได้ทั้งขาขึ้นและขาลง ถ้าสมมุติว่าขาขึ้นหุ้นที่เราซื้อมีกำไรอยู่ แต่จังหวะที่ขาลงเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมีวิธีการที่จะทำให้ไม่ขาดทุนหนัก ดีไม่ดีได้กำไรด้วยซ้ำในช่วงจังหวะขาลง มันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราลองไปติดตามชมกันครับ เอาละครับ กลับเข้ามาสู่หน้าสตรีมมิ่งพี่แดงสมมุติหุ้นตัวนี้แล้วกันก็คือ ดับเบิลยู เอช เอ ตัวนี้เนี่ยขึ้นมาเป็นระยะเวลานาน ถ้าสมมติว่าเป็นนักลงทุนสาย วี ไอ ที่เขาวิเคราะห์มาแล้วว่ามีโอกาสที่จะโตไปอีกระยะยาวเลย ตัวนี้กราฟที่พี่แดงเปิดเนี่ยเป็น time frame day จะย้อนหลังให้ดูอันนี้คือกราฟราคาปัจจุบันของเมื่อวานนี้นะครับ เนี่ยพี่แดงย้อนให้ดูเห็นไหมครับ กราฟขึ้นมาตลอดเลย ขึ้นมาตลอดเลย นักลงทุนสาย วี ไอ เขาก็มองว่าเอ๊ะ ตัวนี้เนี่ยแหละอนาคตมันต้องมาแน่ๆ แต่เขาจะมีจุดเข้าซื้ออย่างไรล่ะ เขาถึงจะรู้ว่าจังหวะไหนควรเข้า จังหวะไหนไม่ควรเข้า พี่แดงถือโอกาสสอนในเรื่องของการใช้งานกราฟเทคนิคไปในตัวเลยละกันนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่ากราฟมันเป็นขาขึ้นหรือขาลง ซึ่งวิธีการก็คือเราจะต้องมีการแบ่งเทรนในวันนี้พี่แดงอาจจะใช้การแบ่งเทรนวิธีเดียวก่อนเดี๋ยวครั้งต่อๆไปจะมาบอกว่าการแบ่งเทรนมันมีวิธีหรือเครื่องมืออะไรบ้างที่เราจะใช้ในการแบ่งเทรนแบบง่ายๆ ขั้นแรกเลยให้เราเลื่อนเมาส์มาอยู่ที่ด้านบนตรง อินดิเคเตอร์ นะครับ ในช่องของการ search เนี่ยพี่แดงพิมพ์ไปว่า อี เอ็ม เอ เป็นการหาเครื่องมือง่ายๆ ถ้าเราจำชื่อได้นะครับ ซึ่งตัวนี้พี่แดงใช้ตัว อี เอ็ม เอ cross แล้วกันอพอเรากดเข้าไปปุ๊บจะเห็นเส้นขึ้นขึ้นมา สอง เส้น ตัวนี้เราจะเห็นมีการตั้งค่าอยู่มุมซ้ายบน เรากดไปที่รูปฟันเฟืองได้เลยครับ พอรูปฟันเฟืองเนี่ยมันจะมี สอง เส้น เส้น อี เอ็ม เอ หมายถึงค่าเฉลี่ย ตัวนี้จะเป็น exponential ก็คือค่าเฉลี่ยของราคาปัจจุบันจะมีผลมากกว่าค่าในอดีต ไม่ได้เป็นการหารเฉลี่ย ถ้าเป็น เอส เอ็ม เอ ตัวนั้นจะเป็น Simple Moving Average ตัวนั้นจะหารเท่ากันหมดทุกค่า แต่ถ้าเป็น อี เอ็ม เอ จะให้ความสำคัญกับค่าในปัจจุบันมากกว่า พี่แดงใช้ค่าเส้นเร็วเนี่ยเป็น สิบ ส่วนเส้นระยะเวลาที่นานขึ้นเนี่ยให้เป็น สองร้อย แล้วกัน เพราะว่าสาย วี ไอ เขาชอบ สองร้อย ทำไมเป็น สองร้อย เพราะ สองร้อย เนี่ยเปรียบเสมือนว่าเราเทรดหุ้น หนึ่ง ปี ใน หนึ่ง ปีไม่ได้มี สามร้อยหกสิบห้า วัน ตลาดหลักทรัพย์หยุดเสาร์อาทิตย์หยุดวันนักขัตฤกษ์ โดยเฉลี่ยแล้วเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันจึงเปรียบเสมือนกับเส้น หนึ่ง ปีนั่นเอง หลังจากนั้นพี่แดงก็กดโอเคเข้าไป ป๊าบ อ่า ตรงนี้เราสามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนสีได้ที่เครื่องมือฟันเฟืองนี้เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าพี่แดงเลือก อ่า เส้นสีเขียวเนี่ยเปลี่ยนใหม่เป็นสีแดง แสดงว่าเส้นตรงนี้เนี่ยมันอันตราย เพราะฉะนั้นถ้าผ่านตรงนี้คือจุดแบ่งเทรน ส่วนตรงนี้ให้เป็นสีน้ำเงินมันจะได้มองชัดขึ้นนะครับ อ่า ปรับเปลี่ยนแบบนี้เสร็จพี่แดงก็กดโอเค เป็นอันเรียบร้อย เราจะเห็นได้ว่า เห็นไหมครับ กราฟของ ดับเบิลยู เอส เอ เนี่ยวิ่งขึ้นมาตัดเส้น สองร้อย เส้น สองร้อย ก็คือเส้นสีแดง ก็คือพอตัดปุ๊บเขาจะทำเครื่องหมายกากบาท ซึ่งกากบาทตรงนี้เราไปเซตค่าได้ ตรงนี้เขาเซตเป็นสีฟ้าแล้วก็ขนาดใหญ่สุด สมมุติว่าเรามองไม่เห็นอาจจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง หรือเปลี่ยนพื้นสีของโปรแกรมเทรดสตรีมมิ่งก็ได้ เราก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันตัดเส้น สองร้อย วันขึ้นมาแล้ว แสดงว่าต่อไปนี้เนี่ยแนวโน้มของกราฟราคามีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ ก็คือเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนั่นเอง สมมุติว่ามันตัดเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราเห็นว่ามันอยู่เหนือเส้นตัว อี เอ็ม เอ สิบ เราอาจจะเปิดออเดอร์เลยก็ได้นะ อ่า สมมุติว่าพี่แดงเลือกเปิดออเดอร์เป็น นี่เส้นนี้ตอนที่มันตัดเลยแล้วกัน เพราะเห็นว่ามันอยู่เหนือเส้น สิบ ด้วย ก็เปิดออเดอร์เปลี่ยนเป็นสีเขียว อันนี้คือวิธีการที่พี่แดงเทรดแบบจริงๆเลยนะ อ่า สมมุติว่าตอนนี้เราเทรดเป็นสีเขียวเนี่ย อ่า ประมาณนี้เนาะ เนี่ย ประมาณนี้ อ่า เราเห็นว่าปุ๊บ แล้วเราก็เทรด ปรากฏว่ากราฟมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ จนกระทั่งถึงตรงนี้ จนกระทั่งมันตัดเส้น อี เอ็ม เอ ลง พอจะตัดเส้น อี เอ็ม เอ ลงปุ๊บ วันถัดไปตัดลงแล้วดีดขึ้นกลับมาปิดที่เส้น อี เอ็ม เอ อาจจะยังไม่ได้ทำอะไร ถูกไหม ก็ชะลอดูก่อนว่า เอ๊ะ มันจะลงไปถึงไหน แต่ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าสายเทคนิคอลเขาก็จะมีวิธีการวัดว่า เอ๊ะ มันจะลงมาถึงไหน อย่างแรกเลยก็คือวัดแนวรับแนวต้าน เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีแนวหนึ่ง เนี่ย ก็คือมันน่าจะลงมาถึงตรงนี้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้กราฟฟิโบ เราเห็นว่าระยะมันขึ้นมาปุ๊บ มันจะต้องมีการพักตัว เราอยากรู้ว่ามันจะพักตัวเนี่ยจนถึงไหนให้เราลากเลยครับ อ้อ พี่แดงลืมอีกนิดนึง ก่อนลากเนี่ยแนะนำให้มากดตัว แม่เหล็กตรงนี้นะครับ เพื่อมันจะได้ลากตรงกับจุดที่มันเป็นยอดจริงๆนะครับ อย่างสมมุติเนี่ยมันจะดูดเข้ามาเห็นไหมครับ มันจะดูดเข้ามาที่ยอด พี่แดงกดปุ๊บเราก็ลากขึ้นมาตรงนี้ อ่า พอปล่อยเสร็จมากดเฟืองนิดนึงครับ แล้วก็กดว่าให้มันขยายเส้นไปทางขวา อ่า แล้วก็กดโอเค คราวนี้เราก็จะเห็นแล้วครับว่า มันมีเส้นว่าถ้าสมมุติว่ามันดีดขึ้นมาเนี่ย จังหวะที่มันลง จังหวะที่มันลงเนี่ย มันจะลงมาพักตัวที่จุดไหนบ้าง ก็คือเป็นจุดเฝ้าระวังที่ทางนักลงทุนสาย วี ไอ เนี่ยเขาก็จะมาดักซื้อนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าจุดพักตัวก็จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสามแปดสอง จนถึง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงถ้าหากว่าลงมาแล้วพักตัวก็จะเป็นไซด์เวย์นะครับ แต่ปรากฏว่าตรงเนี้ยลงมาเส้นแรก ลงมาเส้นสอง แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นตรงนี้มา มาไม่ถึงจุดพักตัวแบบจริงๆจังๆ ก็คือน่าจะเป็นแนวโน้มขึ้นต่อ น่าจะเป็นแนวโน้มขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นนักลงทุนสาย วี ไอ เขาก็จะเก็บเก็บเก็บ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นเทรดเดอร์ เราก็ไม่รู้หรอกไอ้การลงมาแท่งแดงหัวตันแบบเนี้ย มันจะลงจริงแท้แค่ไหน เราอาจจะเพิ่มเครื่องมืออื่นๆเพิ่มขึ้นมา เพื่อดูว่ามันมีการลงแล้วแรงไหม เช่นการใส่ volume เข้าไป หรือการดูด้วย อินดิเคเตอร์ เอ ดี เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ ดูว่าแรงลงมันมาจริงหรือเปล่า อ่ะ สมมุติว่า อ่าเราซื้อตามเข้าไปต่อเรายังไม่ปล่อยถูกไหมอ่านักลงทุนเห็นว่าปุ๊บมันตัดขึ้นมาอีกอ่าเส้น อี เอ็ม เอ สิบ เริ่มมีขึ้นอ่าจังหวะนี้เราจะเห็นอาจจะมีเริ่ม volume เพิ่มขึ้นนะครับมีตัดเส้นตรงนี้เพิ่ม อาจจะนะครับอาจจะซื้อเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งก็คือซื้อทยอยซื้อขาขึ้นไม่ใช่ทยอยซื้อขาลงนะเออไอเรื่องทยอยซื้อขาลงเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนี่ยเขาก็ซื้อขึ้นไปขึ้นไปนะครับราคาแรกอยู่ที่ สามจุดสามหก แล้วจังหวะที่มันลงมาอีกเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะลงมาพักตัวแค่ไหนถูกไหมถ้าเราใช้ฟิโบลากเหมือนเดิมอ่าพี่แดงใช้ฟิโบลากเหมือนเดิมปั๊บเห็นไหมครับมันก็จะลงมาเนี่ยมาแตะที่สามแปดสองตรงนี้แล้วก็ดีดขึ้นกลับไปแป๊บหนึ่ง กลับมาแตะที่ ศูนย์จุดห้า ถ้าเรามองไปทางซ้ายเนี่ยทุกอย่างมันจะสัมพันธ์กันหมดแนวรับแนวต้านไม่ว่าเป็นฟิโบหรืออะไรก็แล้วแต่เห็นไหมครับแล้วก็ดีดขึ้นไปอีกนะอันนี้ก็เป็นการใช้ฟิโบเพื่อดูจังหวะว่ามันจะลงมาถึงไหน แน่นอนครับว่าถ้าเราถือเข้าไปอีกมันก็จะยาวขึ้นไป แล้วก็จะมีตรงช่วงนี้ที่มันหล่นลงมาแรงๆ แต่ทุกครั้งเนี่ยพี่แดงเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันจะหล่นมาแรงมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นคนที่เรียนรู้ในเรื่องของกราฟเทคนิคเขาก็จะมีวิธีการดูหลากหลายรูปแบบอย่างรูปแบบเมื่อกี้ที่พี่แดงบอกก็คือทั้งฟิโบทั้งแนวรับแนวต้านบางคนก็จะดูว่าทฤษฎีดาวทฤษฎีดาวหมายความว่าจุดต่ำสุดของเขาเนี่ยเห็นไหมครับจุดต่ำสุดเนี่ยมันยกสูงขึ้นก็แสดงว่ายังเป็นแนวโน้มในทางทิศทางขาขึ้นอยู่เห็นไหมครับตรงนี้จุดต่ำสุดก็ยังยกตัวสูงขึ้นตรงนี้ถึงแม้จะล่วงลงมาเยอะแต่ก็ยังไม่ต่ำกว่าจุดเดิมก็ยังคงไปได้เรื่อยๆเห็นไหมครับไปได้เรื่อยๆจุดต่ำสุดอ่าจนกระทั่งตรงนี้แหละครับเป็นจุดวัดใจตรงนี้จุดต่ำสุดคือตรงนี้แล้วก็ดีดขึ้นหลังจากนั้นดีดลงแน่นอนครับว่าสายเทคนิคอาจจะออกแถวนี้ แต่พอออกเสร็จปุ๊บก็เด้งใส่หน้าอีกถูกไหมนี่แหละครับคือความไม่แน่นอนของหุ้นเนาะอ่า พอดีดเด้งขึ้นใส่หน้าเสร็จคราวนี้ก็ขึ้นไปอีกแต่ยังคงทำจุดต่ำสุดสูงขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมครับสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาปัจจุบันเนี้ย อ่าเราจะเห็นว่ามันพัวพันละถ้าสมมุติว่าเราเห็นลักษณะแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถมองได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับตรงเนี้ย อ่ามันก็คือ head and shoulder ถูกไหม มันก็คือ head and shoulder ถ้าสมมุติว่าเราอยากรู้ว่ามันสามารถที่จะลงไปได้ถึงไหนเนี่ยวิธีการก็คือให้ลากไอตัวฐานตรงนี้เท่ากัน อันนี้พี่แดงใช้เมาส์อ่าเมาส์ธรรมดาลากมันอาจจะไม่ตรงนะครับแล้วระยะที่มันจะขึ้นไปได้ ระยะที่มันจะลงไปได้เนี่ยก็คือหาไอแนวแถวเนี้ยนะครับก็คือเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยมันจะยาวเท่ากับเส้นตอนที่มันฝ่าลงมา ก็คือประมาณนี้นะครับเส้นเนี้ย จริงๆถ้าเราวาดด้วยไม้บรรทัดมันก็จะยกออกมาได้ว่ารู้ว่ามันจะลงไปถึงประมาณไหนนะครับแต่นี้เอาวาดแบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เอาล่ะอันนี้คือสาย วี ไอ สายเทคนิคเขาก็ออกไปตั้งแต่ตรงนู้นแล้วก็เกาะเข้ามาใหม่ได้มาออกแถวนี้อีกรอบหนึ่งคราวนี้ แล้วในมุมมองของพี่แดงเนี่ยสาย วี ไอ ถ้าเขามองว่าหุ้นตัวนี้มันดี เขาอยากจะซื้อเก็บสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยถามว่าแล้วในระหว่างทางที่มันลงเนี่ยเขาจะทำยังไง ถ้าเป็นอดีตนะเขาก็จะบอกว่าถ้าจังหวะหุ้นลงหรือตลาดลงแรงๆเนี่ยให้เราไปซื้อ TFEX Set ห้าสิบ ไว้ เราซื้อ เซ็ต ห้าสิบ ถ่วงเอาไว้ ก็ยังได้กำไรมาถัวๆมาโปะๆกันได้ แต่ในความเป็นจริงอะครับ หุ้นมันบางตัวมันก็ไม่ได้วิ่งไปในทิศทางเดียวกับ เซ็ต ห้าสิบ สมมุติว่า เซ็ต ห้าสิบ ตอนนี้ลงมาตลอดเห็นไหมครับ ดับเบิลยู เอส เอ ก็ยังขึ้นตลอด เพราะฉะนั้นถ้าสมมติจังหวะที่มันลงแต่ เซ็ต ห้าสิบ มันไม่ได้ลงด้วย เราซื้อไปมันอาจจะสร้างความเสียหายมากกว่าที่จะมาเกื้อหนุนกัน ถูกไหม แต่ในปัจจุบันเนี่ยพี่แดงต้องบอกว่าไอ้ตัว Single Stock Future มันลงตัวกว่า เพราะว่าตัว ดับเบิลยู เอส เอ ตัวเนี้ยก็มี Single Stock Future ของตัวมันเองด้วย นั่นหมายความว่าจังหวะที่กราฟตัว Single Stock Future เนี่ยเราซื้อลง มันก็คือตัว ดับเบิลยู เอส เอ ที่เราต้องการจะลงแล้วเราก็เห็นในกราฟเดียวกัน ไม่ต้องไปอิงกับตัว เซ็ต ห้าสิบ ถูกไหมเอาล่ะ คราวนี้พี่แดงก็จะให้ดูในส่วนของ อ่า more เมนูข้างบนนะครับ more เลือกมาที่ setting แล้วก็เลือกมาที่ other information นะครับ แล้วก็มาที่ margin rate margin rate เนี่ย พี่แดงก็อยากจะให้เลื่อนลงไป จนกระทั่งเจอ ดับเบิลยู เอส เอ อ่า เจอ ดับเบิลยู เอส เอ ละ ซีรีส์ปัจจุบันคือซีรีส์ Z ดับเบิลยู เอส เอ แซด สองสาม หมายความว่าตัวนี้น่ะจะหมดอายุสิ้นเดือนธันวา ก็คือเราสามารถซื้อขายได้จนถึงสิ้นเดือนธันวา หลังจากนั้นก็จะเป็นซีรีส์ใหม่ถัดไป เราจะเห็นว่าตัวนี้ครับ สามร้อยแปดสิบห้า บาท คือ Margin ที่เราจะใช้ในการเทรดครั้งนี้ Margin ก็คือเงินที่เราต้องลงไปอ่ะ เราต้องลงเงิน สามร้อยแปดสิบห้า บาท เพื่อใช้ในในการเทรดครั้งนี้ โดยเราจะต้องระวังไม่ให้เงินทุนของเราเนี่ยอยู่เหลือน้อยต่ำกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ บาท หกสิบ สตางค์ เรียกไป สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วกัน เราลงเงิน สามร้อยแปดสิบห้า บาท แต่ระวังอย่าให้เราติดลบจนเหลือน้อยกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท เพราะถ้าเหลือต่ำกว่านี้ Marketing จะโทรมาให้เราเติมเงิน แล้วเราต้องเติมเงินเท่าไหร่ ก็เติมมาจนกระทั่งกลายเป็น สามร้อยแปดสิบห้า บาท ก็เติมไปอีกเท่าไหร่ครับ ประมาณสัก เจ็ดสิบ บาท แค่นั้นนะครับ ก็คือเติมขึ้นมาไม่เยอะ แต่ถามว่าแล้วเราจะเทรดแบบนี้ไปเพื่ออะไรล่ะ เราทำไมไม่เติมเงินเข้าไปสัก หนึ่งพัน บาท ถ้าสมมุติว่ามันจะติดลบกว่ามันจะลงมาถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ก็อีกนานถูกไหม อ่า อันนี้คือตอนหนึ่งสัญญา สามร้อยแปดสิบห้า บาท คราวนี้เราย้อนกลับมาดูครับ ถ้าสมมุติว่านักลงทุน วี ไอ ท่านนี้เนี่ยเขาซื้อ ดับเบิลยู เอส เอ ที่ราคา สามจุดสามหก บาท เขาซื้อที่ หนึ่งพัน หุ้นปุ๊บ อ่า ก็คือ สามจุดสามหก นักลงทุนท่านนี้เนี่ยลงทุนไปที่ อ่า หนึ่งพัน หุ้น สามพัน สามร้อยหกสิบ บาท แล้วปรากฏว่าหุ้นก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาจนเป็น สามจุดห้าศูนย์ สามจุดห้าหนึ่ง จนกระทั่งหล่นลงมาตรงนี้ คราวนี้ถ้าเขากลัวว่ามันจะลงอ่ะ เขาก็เลยเปิดสัญญา Single Stock Future ดับเบิลยู เอส เอ แซด สองสาม หนึ่ง สัญญาเท่ากับ หนึ่งพัน หุ้น เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปิด หนึ่ง สัญญาในการ sell ก็คือ short มองว่ามันจะลง เขาจึงต้องวางเงินจำนวน สามร้อยแปดสิบห้า บาท เพื่อจะซื้อ หนึ่ง สัญญา ก็คือ หนึ่งพัน หุ้นในขาลง สมมุติเขาเปิดออเดอร์ตรงนี้ เปิดออเดอร์ short นะครับ แล้วปรากฏว่ามันก็ดีดขึ้น ดีดลง ดีดขึ้น ดีดลง ไม่ไปไหน จนกระทั่งเขามองว่าโอเค มันอาจจะลงแต่ว่าลงไม่สุดหรือเปล่า เขาอาจจะไปปิดตรงนี้ก็ได้ ซึ่งไปปิดตรงนี้เนี่ยเขาได้กำไรมา สอง ช่อง สอง ช่องเนี่ยมันอาจจะดูไม่เยอะ สามจุดสี่หก ลดลงมาเหลือ สามจุดสี่สอง ถูกไหม แต่อย่าลืมว่าเขาลดลงมา สอง ช่องในปริมาณหุ้นเท่ากับพันหุ้น เท่ากับเราบวกมามากกว่าที่เราคิดแน่นอนครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราซื้อไปแค่ สามร้อยแปดสิบห้า บาท ถูกไหม แต่อย่าลืมว่าเราซื้อ หนึ่ง สัญญาก็คือ หนึ่งพัน หุ้นนะ ก็คือมันจะเท่ากับหุ้นที่เราถือเอาไว้ แต่ว่าตรงนี้มันเริ่มโลเลถูกไหม นักลงทุนท่านนี้ก็เลยตัดสินใจปิดออเดอร์ไปก่อนนะครับ ได้กำไร take กำไรมาส่วนหนึ่ง หลังจากนั้นมันขึ้นไปอีก เริ่มลงมาตรงนี้ปุ๊บ เขาก็เลยตัดสินใจ short อีกรอบหนึ่งก็ได้ ณ จุดนี้ แล้วตรงนี้อ่าลงมาอีก เขาตัดสินใจ short ตรงนี้อีก ตัวกด shift นะครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายเนี่ย มันสามารถที่จะลากลงมาเพื่อวัดระยะได้ว่ามันลงมาประมาณเท่าไหร่ มันขึ้นมาประมาณเท่าไหร่ สมมุติว่านักลงทุนท่านนี้เนี่ยเห็นว่า เอ๊ะ มันมีแท่งแดงลงมาตรงนี้ แล้วก็มันเกือบเต็มแท่งเลยที่ฝ่า อี เอ็ม เอ มาได้นะครับ เขาก็เลยเปิด short ตรงนี้ หนึ่ง สัญญา ก็คือ หนึ่งพัน หุ้น หลังจากนั้นก็ดูสถานการณ์ว่าเป็นอย่างไร จนกระทั่งมาเจอรูปแบบตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้ดีดกลับขึ้นมา สูงกว่าราคาปิดของตัวนี้ อ่ะ เขาอาจจะตั้งราคาไว้ว่าปิดประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนักลงทุนท่านนี้เนี่ยก็จะได้กำไรจากการ short มาที่ สี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนไม่เยอะถูกไหม แต่อย่าลืมว่ามันคิดจากพันหุ้นนะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราไม่ได้ใช้วิธีการ short sell เนี่ย ช่วงจังหวะเนี้ยเหมือนเรารอคอยอะครับ เรารอคอยว่าเมื่อไหร่มันจะขึ้น แต่เราไม่ได้ทำอะไรเลย หุ้นที่เรามีเนี่ยราคาก็ตกลงตกลงทุกวัน ถูกไหม ระยะเวลานี้ ยี่สิบ วันเลยนะ ยี่สิบ วัน สิบสี่ แท่ง สิบสี่ วันทำการแล้วก็ ยี่สิบ วัน ตรงเนี้ยมันเป็นช่วงจังหวะที่นักลงทุนสาย วี ไอ เขาก็เก็บเงินกำไรตรงเนี้ยมาเป็นสภาพคล่องของพอร์ต เหมือนกันครับ ยิ่งถ้าลงแรงๆแบบเนี้ย เห็นไหมครับ ลงมาตรงนี้เต็มแท่งปั๊บ ก็จัดการเลย ซื้อปุ๊บ แล้วก็แท่งนี้ลงมาแล้วดีดกลับมาเท่านี้เนี่ย ก็จบปิดตรงนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน หุ้น หรือถ้าสมมุติว่าหลายท่านกลัวว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราไม่ซื้อ หนึ่ง สัญญาได้ไหม เราจะซื้อ สอง สัญญา สาม สัญญาก็ได้ สาม สัญญาก็วางเงินประมาณสัก หนึ่งพัน กว่าบาท แต่เราไม่อยากให้ Marketing โทรมาตามทวงตังเวลาที่เราผิดทางเนี่ย พี่แดงก็แนะนำว่าให้เราเติมเข้าไปสัก หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สองพัน ก็ได้ แต่ถามว่าถ้าลงมาตรงเนี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เราซื้อทั้งหมดสมมุติ สี่ สัญญา สี่ สัญญาเท่ากับเราซื้อ สี่พัน หุ้น สี่พัน หุ้นคูณด้วยราคาก็คือ สี่ สี่ สิบหก ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพัน หมื่นหกพัน ครั้งนี้เราได้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเราซื้อปุ๊บแล้วก็ลงมาปิดตรงนี้เด้งเขียวขึ้นมาแล้วเราปิดเลย ตรงนี้เราได้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประมาณ หมื่นหกพัน บาท แต่เราลงเงินไปจริงๆกับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะนะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยครับก็คือวิธีการในการที่ นักลงทุนสาย วี ไอ เนี่ยเขาไม่รอหรือแม้กระทั่งสายเทคนิคถ้ายังไงเนี่ยมันยังอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็ยังมองว่าเป็นตลาดขาขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นเขามองว่าช่วงจังหวะขาลงเนี่ยเขาก็ลดความเสี่ยงตัวเองโดยการเปิด short นะครับเปิด short ช่วงจังหวะที่ลดความเสี่ยงก็คือเป็นช่วงขาลงต่างๆ แต่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นสายเทคนิคณเวลานี้เนี่ยพี่แดงมองว่ามันเหมือนจะเป็นขาลงแล้วนะอ่ามีภูเขามีภูเขาแล้วก็มันก็ต้องมาเป็น mean reversal ก็คือกลับมาอยู่ตรงนี้ บางท่านอาจจะเพิ่มเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันเพิ่มเข้าไป ลองดูว่ามันมาแตะเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วัน หรือจังหวะตรงนี้ครับ ก็คือก้อน demand supply แถวนี้ นะครับ พี่แดงเชื่อว่าถ้ามันลงมาถึงแถวนี้ก็อาจจะเด้งขึ้นอีกเหมือนกัน อ่า เอาละ แต่ว่าไม่ได้ชี้นำนะครับ ตรงนี้เป็นการวิเคราะห์ที่พี่แดงมองว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ตัว Single Stock Future เนี่ย พี่แดงเชื่อว่ามันมีประโยชน์ในการที่เราสามารถซื้อขึ้นก็ได้ ซื้อลงก็ได้ ถ้าเราเป็นสาย วี ไอ ตั้งใจจะถือหุ้นตัวเนี้ยตลอดชีวิต สมมุตินะ ถือมันยาวๆเป็น สิบถึงยี่สิบ ปี ในระหว่างที่มันลงอย่างน้อยเราก็ไปเสริมสภาพคล่องให้กับมันได้ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการใช้ Single Stock เพื่อบริหารพอร์ตแบบหนึ่ง ส่วนในเรื่องของการเทคนิคการดูกราฟขึ้นกราฟลงเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไป เอาละสำหรับคลิปนี้ตลาดเปิดแล้วพี่แดงก็ขออนุญาตกลับไปเทรดต่อเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ